ครับวันนี้เดี๋ยวจะมาสาธิตการทำงานของมินิโปรเจกต์ เครื่องนับคนเข้าออก อัตโนมัตินะครับ หลักการทำงานของมันก็คือว่า เมื่อคนเดินผ่าน อันนี้เป็นจังหวะเดินเข้านะครับ เดินผ่านเซ็นเซอร์ตัวที่1แล้วก็ผ่านเซ็นเซอร์ตัวที่2ก็จะนับคนเข้าเป็น1แล้วก็ไฟสีเขียวจะกระพริบ ทีนี้ ตอนคนเดินออกผ่านเซ็นเซอร์ตัวที่2แล้วก็ผ่านเซ็นเซอร์ตัวที่1ไฟสีแดงจะกระพริบนะครับ คือ ถ้าผ่านตัวแรก จะนับเป็นเข้าถ้าผ่านตัวที่2จะนับเป็นออกนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเปิดเครื่องกันดู นี่ครับอันนี้เป็น ยอดเดิมนะครับที่เครื่องมันบันทึกไว้ ในกล่องจะมีปุ่มรีเซ็ตนะครับปุ่มเคลียร์ค่าตรงนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะลอง นับ ต่อไปเลยนะครับ สมมติว่าคนเดินเข้า ผ่านเซ็นเซอร์ตัวที่1ครับมาหาเซ็นเซอร์ตัวที่2เดินเข้านะครับ เดินออก นี่ครับเดินออก <coughs> สมมติว่าใช้อยู่ดีนะครับไฟดับ ตอนนี้ คนเข้า22ออกไป17นะครับ ว่าไฟดับ ไฟมาปกติ นี่ครับ ยอดก็จะยังอยู่เหมือนเดิมนะครับก็ <coughs> เครื่องก็จะทำงานต่อไปได้เลยนะครับ เดินเข้าเดินออก ครับผมจบการทำงาน